สวัสดีครับ พบกับ 90Channel ของเราอีกครั้งครับ วันนี้ผมอยู่กับหุ่นกันพลา RG Strike Freedom Gundam ครับ ก่อนอื่นครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่องวิดีโอของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามด้วยนะครับ จาก 2 คนเป็น 27 คนถ้วนครับ ขอบคุณมากๆครับ ในเนื้อหาวิดีโอของเราในวันนี้ ผมจะทำการรีวิว RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้ครับ ว่าในปี 2024 ก่อนเข้าปี 2025 เนี้ยเขายังเป็นหุ่นกันพลาที่น่าหาซื้อมาสะสมกันอยู่หรือไม่ครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเชิญรับชมเนื้อหาด้านในได้เลยครับ เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกครับ ความสวยงามร่องเส้นรายละเอียด detail ของหุ่นกันพลา RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมขยับมาให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นร่องเส้นของเขานี่ครับ ตรงแขนเป็นไงครับ เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดมาค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับสำหรับหุ่นกันพลาเรียวเกตทุกตัวครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านปีกของเจ้า Strike Freedom ตัวนี้กันบ้างครับ ชิ้นส่วนตรงปีกเนี้ยตรงโครงในของเขาเนี่ยเขาให้มาเป็นชิ้นส่วนพลาสติกชุบทองนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ ดูตรง funnel ของเขาครับ ดูร่องเส้น ดูรายละเอียด ดู detail ที่เขาให้มาครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสำหรับหุ่นกันพลา RG ทุกตัวเนี่ยครับ ต่อให้เป็นปีที่เขาผลิตมาปีเก่าๆ อย่างเจ้า Strike Freedom Gundam ตัวเนี้ยเขาผลิตมาตั้งแต่ปี 2013 ครับ เขาก็ให้รายละเอียด detail ร่องเส้นอะไรต่างๆ มาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆลองดูครับ เป็นไงครับ คือเขาให้ความสวยงามร่องเส้นรายละเอียด detail ของเขาเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรก ๆ ที่เขาผลิตเลยนะครับสำหรับคะแนนความสวยงามร่องเส้นรายละเอียด detail เนี่ยผมให้เขาอยู่ที่ 10 คะแนนเต็มๆนะครับ ไม่มีหักครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อถัดไปครับ หัวข้อที่ 2 ครับ ความแข็งแรงของข้อต่อของเจ้า Strike Freedom Gundam ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมลองมาขยับให้ดูครับ ก็ถือว่าแน่นอยู่พอสมควรครับ แต่ก็เห็นไหมครับ ยังมีชิ้นส่วนที่เขาตกลงมาครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นหุ่นกันพลาที่เป็นตัวแรก ๆ ของลายการผลิต RG ครับทำให้ข้อต่อของเขาเนี่ยความแข็งแรงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยครับ จะไม่ได้มีเยอะเหมือนหุ่นกันพลา RG รุ่นใหม่ๆนั่นเองครับเดี๋ยวลองขยับขาให้ดูครับ ดูช่องดูรอยต่อจุดขยับขาของเขาครับอันนี้ขาเขาค่อนข้างที่จะไม่ขยับนะครับ นี่ครับ ในเรื่องของความแข็งแรงจุดขยับของเขาเนี่ยสำหรับหุ่นกันพลา Strike Freedom Gundam ตัวนี้ครับ ผมให้คะแนนเขาอยู่ที่ 7 คะแนนครับ เนื่องจากว่าข้อเสียหลักๆของหุ่นกันพลาเรียวเกตในยุคแรกๆเนี่ย ข้อต่อจุดขยับของเขาเนี่ยทำมาได้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ เราไม่สามารถที่จะ หยิบ หุ่นกันพลา Strike Freedom Gundam ตัวเนี้ย ถอดเขาออกจาก Action Base แล้วก็จับเขามาตั้งยืนเฉยๆเนี่ยเขาล้มนะครับ เขาไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองต้องพึ่ง Action Base นั่นเองครับ สาเหตุก็เพราะว่าพวกข้อต่อแถวๆ หัวเข่าเอวตรงเนี้ยเขาไม่ได้แข็งแรงอะไรมากครับ แล้วก็เขามีbackpack หลังเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากๆครับ เขาจึงไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองครับ ผมจึงให้คะแนนความแข็งแรงของจุดข้อต่อของเขาเนี่ยอยู่ที่ 7 คะแนนนั่นเองครับ เดี๋ยวไปหัวข้อต่อไปครับ หัวข้อที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงความแข็งแรงของข้อต่อจุดขยับไปนะครับ ในหัวข้อนี้ผมก็จะมาพูดถึง จุดขยับของเขานั่นเองครับ ว่าจุดขยับของเขาเนี่ยทำได้ดีขนาดไหน ในหุ่นกันพลา RG ที่มีขนาดไซส์1ต่อ1 cc ตัวที่มีขนาดเล็กเนี่ยเขาจะทำได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกครับ แขน เดี๋ยวผมจะขยับแขนให้ดูครับ นี่ครับ นี่ขยับได้ขนาดนี้เลยนะครับ ข้อมือก็บิดได้ครับนี่บิดได้เห็นไหมจุดขยับของเขาทำได้ดีทีเดียวครับ มาดูส่วนเท้ากันบ้างครับ ส่วนขาส่วนอะไรเนี่ยนี่ครับขยับได้เห็นไหม งอได้ ในเรื่องของจุดขยับเนี่ยเขาสามารถทำมากบข้อด้อยในเรื่องของความแข็งแรงได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับการขยับขาของเขา ในช่วงข้อเท้าครับ ข้อเท้าชุดนี้ก็ขยับได้ครับ ข้อเท้านี่ก็เห็นไหมครับ ขยับได้ครับ การขยับจุดขยับของหุ่นกันพลาเรียวเกตทุกตัวเนี่ยจะทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ต่อให้ความแข็งแรงของเจ้า Strike Freedom ตัวเนี้ยเขามีความแข็งแรงน้อยก็จริงครับ แต่ว่าจุดขยับเขาทำได้ดีพอสมควร มาขยับปืนบ้างครับ นี่ครับ ขยับปืน มาดูเรื่องของกระโปรงหน้าครับ ขยับได้ครับ ซ้ายขวา ขึ้นลงครับ ขยับได้ทั้งสองข้างเป็นอิสระนะครับ เอวก็บิดซ้ายบิดขวาได้ครับบิดได้ประมาณหนึ่งครับ ศีรษะก็หมุนได้ครับ หมุนได้เห็นไหมศีรษะหมุนได้ ห้องนักบินนี่ครับขยับได้ที่ผมชอบหุ่นกันพลา RG ก็ตรงนี้ครับ ห้องนักบินเขาสามารถขยับได้ครับ ดีกว่า HG HG เขาไม่สามารถทำได้ครับ ส่วนตั้งแต่ RG ขึ้นไปไล่ไป MG PG อะไรเนี้ยเขาขยับได้หมด ตรงไหนอีกครับ จุดขยับของเขา เดี๋ยวปืนเนี่ยครับ ปืนที่อยู่เนี้ยเราสามารถบิดเขาไปข้างหลังได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยๆขยับให้ดูครับ เนี่ยเขาสามารถบิดไปข้างหลังได้ แล้วก็ไปเอาจอยตรงที่อยู่ตรงเอวตรงเนี้ยเนี่ย เอาบิดเขามาข้างหน้าครับ แล้วก็ถอดปืนตัวเนี้ยไปห้อยกับจอยตรงนี้ได้ครับ ในเรื่องของจุดขยับนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ มาดูส่วนปีกกันบ้างครับ ส่วนปีก เขาก็ ทำมาได้ดีครับ นี่ครับ บิดไปหน้าบิดไปหลังได้ครับ แต่ว่าจุด ขยับตรงนี้มันไม่สามารถบิดขึ้นบิดลงได้ครับ แต่ว่าเขาจะมาบิดขึ้นบิดลงที่ตรง ส่วนปีกย่อยๆของเขาตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมนี่เขาจะมาขยับตรงนี้ได้ นี่เขาจะมาทำแบบนี้ได้ครับ นี่ปีกตรงนี้ขยับได้ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะแยกกันเป็นอิสระพอสมควรครับ อาจจะไม่ได้ทำมาดีเท่า M ตัวหุ่นกันพลา MG นะครับ แต่ว่า RG ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร นี่ครับ ตรงฟันเนลปีกครับ ก็ขยับได้เห็นไหมนี่ขยับได้ มันค่อนข้างที่จะ ขยับได้เยอะครับ จุดขยับของเขา ในเรื่องคะแนนของจุดขยับเนี่ยของเจ้า RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้ผมให้เขาอยู่ที่ 10 คะแนน เต็มเลยนะครับ ในเรื่องของจุดขยับ นี่ ตรงน่องของเขาตรงนี้ครับก็ขยับได้ครับ ชุดพลังงานของเขาตรงน่องนี้ครับ กดเข้าไปครับนี่ขยับได้เห็นไหมขยับได้ แทบทุกชิ้นส่วนของเขาเลยนะครับ ต่อให้จุด ข้อต่อของเขาเนี่ยต่อให้เขาไม่แข็งแรง แต่ว่าจุดขยับเขาก็ทำมาได้ดีทีเดียวครับ ผมจึงให้คะแนนในเรื่องของจุดขยับของเขาเนี่ยอยู่ที่ 10 คะแนนเต็มครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็น Full Burst Mode ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแปลงร่างเขาเป็นร่าง Full Burst Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ พอแปลงร่างเขาเป็นร่าง Full Burst Mode แล้วเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวครับผมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ อย่างที่บอกครับว่าข้อต่อเขา ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ในการแปลงร่างเพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะครับ ในการจะขยับเขาแต่ละ ชิ้นส่วนเนี่ยต้องใจเย็นๆครับ อย่าลืมครับเขาคือพลาสติกนะครับ เขาสามารถแตกหักบุบสลายได้นั่นเองครับ มาดู ความใส่ใจของเขาบ้างครับ นี่ครับเขาให้ร่องเส้นตรงฟันแนลตรงนี้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับสำหรับ หุ่นกันพลาเรียวเกตต้องบอกว่าหุ่นกันพลาเรียวเกตทุกตัวเนี่ยเขาให้ร่องเส้น detail รายละเอียดมาค่อนข้างที่จะสวยงามทุกตัวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้า Strike Freedom ตัวนี้ครับ หุ่นกันพลา RG ทุกตัวครับ มาพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาของเขาบ้างครับ สำหรับเจ้า RG Strike Freedom ตัวนี้ผมได้เข้ามาในราคา 1,100 บาทครับ ผมซื้อเข้ามาเมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ ผมให้คะแนนความคุ้มค่าคุ้มราคาของเขาอยู่ที่ 9 คะแนนครับทำไมถึงไม่ 10 คะแนนเต็มก็เพราะว่า หักไป 1 คะแนนในเรื่องของความแข็งแรงนั่นเองครับ พอมาเทียบกับราคา 1,000 กว่าบาทแล้วเนี่ยความแข็งแรงเขาทำได้ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จับเขามาจัดท่าจัดทางบน Action Base กันอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่ะมาเรื่องของแถมที่เขาให้มากันบ้างครับในกล่องครับ มี Beam Saber ให้ 1 คู่ครับ นี่ครับดาบเขาจะอยู่ด้ามดาบเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงเอวตรงนี้ครับ เพื่อนๆสามารถถอดออกมาแล้วจับถอดปืนตรงนี้ออกแล้วให้เขาถือดาบแทนได้นะครับ แล้วก็มี โล่ครับนี่ครับเป็นแบบ beam shield ให้อีก 1 อันครับ ก็ ถอดตรงนี้ออกมาครับ เพื่อนๆจะต้องถอด ชิ้นส่วนตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปเสียบแทนครับ แล้วก็เอาชิ้นส่วนตรงนี้ประกบปิดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ เข้าไปครับ มือเขาก็แถมให้มาอีก 3 คู่ครับนี่ครับ เป็นมือแบบนี้ 1 คู่ ครับ แล้วก็มือแบบกำอีก 1 คู่ครับ แล้วก็มือแบบ ขยับได้ครับนี่ครับขยับได้ นิ้วเขาขยับได้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็อีก 3 นิ้วครับ ขยับได้ให้มาอีก 1 คู่ครับ ก็ถือว่าความคุ้มค่าคุ้มราคาผมให้เขาอยู่ที่ 9 คะแนนครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใครยังไม่มีแล้วก็อยากจะหามาสะสมสำหรับเจ้า RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังอีกหนึ่งครั้งครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นยังไงครับสำหรับหุ่นกันพลา RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้ครับ ในเรื่องของความสวยงามรายละเอียดร่องเส้น detail ของเขาเนี่ยผมให้เขาอยู่ที่ 10 คะแนนเต็มครับ ความแข็งแรงของจุดขยับข้อต่อต่างๆเนี่ยผมให้เขาอยู่ที่ 7 คะแนนครับ เพราะว่า เขามีข้อต่อที่ ค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงนั่นเองครับ เพื่อนๆต้องจับเขามาจัดท่าจัดทางบน Action Base เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของจุดขยับครับสำหรับเจ้ากันพลา RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้ผมให้เขาอยู่ที่ 10 คะแนนเต็มครับ เพราะว่าเขาสามารถขยับได้ทุกชิ้นส่วนจริง ๆ นะครับ แม้กระทั่งจุดที่ผมไม่ได้ขยับให้เพื่อนๆดูครับ ไอ้ตรงเนี้ย ก็สามารถขยับได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้ขยับให้เพื่อนๆดูนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ ในเรื่องของ ความคุ้มค่าคุ้มราคาในปี 2024 ก่อนเข้าปี 2025 นี้ครับ ในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคา ผมให้เขาอยู่ที่ 9 คะแนนนั่นเองครับ เพราะว่า ต้องตัดไป 1 คะแนนในเรื่องของ ที่เขามีจุดขยับที่ มีความแข็งแรงในจุดขยับที่ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรกับราคาที่เขาตั้งขายมานั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆ ใครคนไหนที่ยังไม่มี หุ่นกันพลา RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้มาสะสมครับ ถ้าอยากจะหามาสะสมก็แนะนำครับ ก็แนะนำมันก็ไม่ได้ ด้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังมีความสวยงามของเขาอยู่นั่นเองครับสำหรับใครที่ไม่ชอบหุ่นกันพลาตัวใหญ่ก็มองทางเลือกเป็น RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ ผมจะมา insert วิดีโอแบบเต็มๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ